โอเคจ้ะ เราจะมาต่อนะคะเรื่องการออกกำลังกายนะคะวันนี้ไม่ได้ไปวิ่ง จะต้องไปทำงานนะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะเราก็ อย่างที่บอกไปคือตัวเองต้องการที่จะให้มีเอวกับสะโพกเพิ่มขึ้นนะคะแล้วลดต้นขา เราก็ต้องมาสร้างความแข็งแรงให้กับเอวของเราใช่ไหมนะคะมันได้ผลนะห่วงยางหายไปนะคะไม่ใช่ว่าไม่ได้ผลนะตัวเองก็รู้สึกว่า เพราะว่าการฝึกโยคะอย่างเดียวเนี่ยคือรู้สึกว่าเฮ้ยมันผอมแล้วมัน คือโยคะในสายที่ฝึกเนี่ยมันเป็นการฝึกที่ค่อนข้างจะโหดนะคือเป็นสายอัฏฐังกาโยคะถ้าพวกเราเนี่ยรู้จักเรื่องโยคะสายต่างๆก็ถ้าไป search ดูอัฏฐังกาโยคะนะคะก็จะเห็นว่าการที่เขาบินกระโดดจ้ำ มันหนักอยู่นะคะมันก็จะเป็นออกมาเป็นหุ่นแบบเป็นกล้ามแล้วก็เป็นแบบผอมนะถ้าฝึกบ่อยๆแต่รู้สึกว่าตัวเองอยากจะให้มันมีแบบ มีเนื้อมีหนังมีกลมๆหน่อยนะคะแล้วก็มีส่วนทรงอ่ะ ก็พยายามที่จะลดเอวนะคะอยากให้ได้เอวแล้วก็สะโพกเพิ่มขึ้นนะคะแล้วต้นขาลดลงนะเราไม่ได้อยากผอมทั้งหมดนะอันนี้คือหุ่นของตัวเองที่ต้องการนะคะแต่ถ้าพวกเราแบบออกแบบมาว่าหุ่นอย่างไงเราก็ต้องไปเสริมเพิ่มเติมเอาเนาะ อันนี้นะคะเป็นน้ำใบเตยผสมน้ำดื่มธรรมดานะคะคือน้ำใบเตยเนี่ย เราอะดื่มเพราะว่าบางทีย่านางก็ได้มานะบางทีก็เกรงใจน้องเขามีน้องอยู่คนเขาจะซื้อน้ำย่านางมาให้เราตลอด เอามาคั้นสดอันนี้มีแค่ใบเตยเราก็ใช้ใบเตยนะคะมันจะช่วยเรื่องการที่ให้ร่างกายเย็นลงนะคะพอเย็นเนี่ยร่างกายจะลดการปวดเมื่อยไปต่างๆนะคะ เราจะดื่มอย่างเงี้ยทั้งวันนะคะ พอหลังอาหารเราก็ไม่ต้องดื่มอันนี้นะ อ้าวงั้น วันนี้นะคะ เราจะมา เรื่องการเน้นเอวนะคะแล้วก็เรื่องการสะโพกละกันเนาะ พวกเราทำกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมแต่ถ้าพวกเราเนี่ย เป็นคนที่แบบอ้วนจริงๆอะนะ เราก็อาจจะอยู่ในท่านี้ก็ได้นะคะเอาเริ่มจากท่าง่ายๆก่อนละกันนะคะเราจะทำท่าง่ายๆแบบนี้สักประมาณ20 ครั้งนะคะเอาเข่าวางกับพื้นนะคะให้สะโพกเนี่ยเลยมาเข่าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมสะโพกเลยมานิดนึงนะคะให้หัวไหล่กับข้อแขนเนี่ยให้มันอยู่ ในระดับเดียวกันนะคะเขม่วหน้าท้องยกฝีเย็บนะคะเอาเท้ากดไว้หลังจากนั้นนะคะหลังเราไม่งอขึ้นนะคะกระดูกหน้าอกให้ เอากระดูกสันหลังของเราให้เป็นเส้นตรงนะคะ ยืดแขนตรงๆนะคะหลังจากนั้นเราจะทำกัน20ครั้งตรงนี้นะคะเขมวหน้าท้องนะยกฝีเย็บนะ หายใจออกนะคะ งอค่ะงอข้อศอกค่ะ หายใจเข้าดึงตัวขึ้นมานะคะ1เห็นไหมคะ2มันจะอยู่แบบนี้นะคะยืดแค่นี้เองนะคะให้ระวังกระดูกหน้าอกตรงนี้ให้ดันขึ้นไปนะคะไม่แอนไม่ปีกเป็นแบบนี้นะคะไม่หดให้แอนไปอย่างนี้นะคะโอเค จัดใหม่เนาะ2แล้วใช่ปะเมื่อกี้งั้นเริ่มใหม่เลยละกันนะ1 2หายใจออกค่ะ หายใจเข้า3ออกเข้า ออกเข้า5ออก เข้า6ออก เข้า7ออกเข้า8 9 10เราพักมือก่อนนะคะ พอช่วงแรกๆนะพวกเราอาจจะยัง มันต้องใช้กำลังแขนนะคะพักพักพัก วางใหม่เนาะเอาอีก10ครั้งนะคะ เลื่อนตัวนะคะ จัดนะคะกระดูกหน้าอกดันขึ้นนะคะสันหลังตรงขึ้นไปนะคะ ศีรษะของเราไม่งอมานะคะให้เป็นเส้นตรงนะคะหายใจออกค่ะ1ออก2ออก3 4 5 6 7 8 9 10ยืดแขนกลับนะคะพักค่ะ หายใจ5ลมหายใจตรงนี้นะคะ1 2 3 4 5เอาเข่าวางเหมือนเดิมนะคะวันนี้นะคะเราจะทำสำหรับคนที่ แบบว่าอ้วนนะคะอ้วนมากๆแล้วก็ยังไม่มีกำลังหรือว่าคนที่เริ่มต้นใหม่ที่ยังไม่มีกำลังแขนสักเท่าไหร่นะคะ เราจะทำท่าแพลงกันนะคะเราจะอยู่ท่านี้นะ เขมวหน้าท้องยกฝีเย็บนะคะเลื่อนเอาให้ หัวไหล่กับข้อแขนนี่ให้มาอยู่ระดับเดียวกันนะคะเราจะทำกันอีกครั้งละ10 20 ครั้งละ10 2รอบเนาะอ้าวเริ่มค่ะ1แขม่วหน้าท้องนะคะ2 3 4แบบหน้าท้องให้นะ5 6 7 8 9 10อ้าวผลักตัวไปทางด้านหลังนะคะเราทำอีกรอบนะคะเลื่อนตัวนะ1 2 3หายใจยาวๆนะคะ4 5 6 7 8 9 10พักนะ หายใจออกนะคะ หายใจนะคะกดสะโพกให้ลงไปที่ส้นเท้าเลยค่ะ1 2 3 4 5ค่ะเลื่อนตัวขึ้นมาเรายังอยู่ท่าเดิมนะคะ เราจะวางศอกไป ตรงนี้นะคะ เราจะบิดเอวของเราสัก20 ครั้งนะคะ ขมวหน้าท้องยกฝีเย็บนะคะเอาเริ่มค่ะ1 2บิดแค่เอวนะคะ3ใช้ความเอวเนี่ยใช้เอวให้เป็น ยังไงดีเนาะโอเค ตั้งแต่หัว เราแบ่งเป็น2ส่วนนะตั้งแต่หัวจนถึงเอวเนี่ย ให้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ เอวไปถึงขาปลายเท้าเลยนะให้เป็นส่วนที่2นะคะให้เราคง ส่วนข้างบนเนี่ยเอายึดไว้ให้แน่นแล้วก็ ย้ายแต่ส่วนข้างล่างโอเคปะ <laughs> เพราะอยากให้โดนเอวตรงๆเน้นๆนะคะสำหรับคนที่ไม่มีกำลังนะเริ่ม 1 2 แขม่วหน้าท้องยกฝีเย็บนะคะ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เลื่อนตัวมาพักอีกเหมือนเดิม หายใจยาวๆเลยค่ะ ยืดมือเข้าไปข้างหน้าเลยนะคะ 1 2 3 วันนี้เอาเบาๆนะคะ ต้องการที่จะให้วันนี้สำหรับคนที่น้ำหนักมีน้ำหนักเยอะแล้วก็ไม่เคยออกกำลังกายเลย หรือว่าคนที่เริ่มต้นนะคะ ให้เอาเบาๆ แต่ว่าให้เน้นเรื่องการหายใจนะคะ ให้เน้นให้มีการเคลื่อนไหวเพื่อที่ให้เลือดลมในร่างกายของเราเนี่ยได้มีการเคลื่อนไหวนะคะ แต่ถ้าพวกเราเคยออกกำลังกายหนักๆมาแล้วหลายวันก็มาทำวันนี้แบบเบาๆได้นะคะ เป็นการที่ยืดเส้นยืดสายแบบเบาๆนะ เราจะทำกันอีก 20 ครั้งนะคะ เพื่อเอวของเราเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 โอเค พักเนาะ มาดูเวลาแล้วกี่นาทีแล้วนะ 12 แล้วนะคะ มันจะอัดได้แค่30 นะคะ ไม่อย่างนั้นมันก็ไม่พอเวลาอีกอ่ะ มันไม่ครบไง กำลังหาวิธีอยู่นะคะ ยืด อ้าว อยู่ในท่านี้เหมือนเดิมนะคะ เขมวหน้าท้องนะคะ เอาวางมือนะ เราอาจจะประสานมือไว้เบาๆนะคะ เราจะยืดขานะคะ ไปข้างหลังเนาะ ขา เริ่มจากขาซ้ายค่ะ ยกค่ะ 1 2 3 4 5 6ตีขึ้นไปสูงๆเท่าที่เราได้เลยนะคะ7 8 9 10อีก10ค่ะ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ค่ะ เราจะเริ่มอีกข้างขวานะคะอีก20เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ค่ะอ้าวพักเนาะยืดค่ะ ยืดแขนแบบใช้ให้แบบ ช่วงรักแร้ของเราเนี่ยได้ยืดเลยนะคะเพราะเราไม่ค่อยได้ยืดกันเนาะ ยืดรักแร้ไปข้างหน้าเลย หายใจยาวๆนะคะหายใจ กลับมาที่เดิมนะเราจะยังอยู่ท่านี้กันต่อนะคะ วางมือนะคะเพื่อเป็นการ สร้างไหล่ที่แข็งแรงนะคะหน้าท้องเนาะ แล้วก็ให้เลือดลมมันวิ่งนะคะ เริ่มจากเท้าซ้ายนะคะยกขึ้นตั้งฉากนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะยกขวา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค พักอีกรอบเนาะ วันนี้เราจะไปแบบชิวๆนะคะ ขอให้ได้ยืดเส้นยืดสายนะเลือดลมมันจะวิ่งนะคะไม่จำเป็นต้องทำเพราะว่าชีวิตของเราก็ทำงานกันอยู่แล้วเนาะ โอเค นะคะ อ้าวตอนนี้ระยะเวลา15นาทีไปแล้วนะคะไม่นานใช่ไหม หลังจากนั้นนะคะ เราจะให้ บริหารขาอีกสัก ข้างละ20นะคะยังอยู่ท่าแพลงเหมือนเดิมเนาะเพื่อเป็นการเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับหน้าท้องของเรานะคะ เอาอย่างนี้ ตั้งเข่าเอาไว้อย่างนี้นะคะ เริ่มจาก ตั้งข้อศอกไว้นะคะเราจะ อยู่เหมือนกับเราเดินน่ะแต่ว่าเราจะให้บริหารหน้าท้องของเราด้วยเนาะลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ1 2 3โอเคไหมถ้าพวกเราเหนื่อยนะ หรือถ้าพวกเราจะอยู่ในลักษณะยืดอย่างนี้ก็ได้1 2 3 4โอเคปะเราจะอยู่อย่างนี้หรือจะวางศอกนะคะแล้วแต่เอาที่พวกเราสะดวกเลยนะคะเราจะทำสัก40ครั้งเลยนะคะไม่ต้องพัก เนาะเพื่อเป็นการ ให้ร่างกายของเราผลิตความร้อนเกิดขึ้นมานะคะ จะอยู่ท่าไหนท่าเลยนะคะเหมือนเดินเดินขึ้นภูเขาอะนะ1 2 3 4ถ้าเราก้าวเข้ามาได้นิดนึงก็ได้นิดนึงนะคะแต่ถ้าเราก้าวได้กว้างอย่างนี้ก็เอามาเลยนะคะ6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ช้าๆก็ได้นะ16ช้าๆก็ได้17 18 19 20ค่ะ21 22 23 24 25 26 27 28 29 30อีก10นะคะ1 2เขมวหน้าท้องกันนะคะ3 4 5 6 7 8 9 10เย้ เอาพักอีกรอบนะคะ รีแลกซ์หลังนะคะ รีแลกซ์ไปนะ โอเค เริ่มไฟติดแล้วใช่ไหมคะ18 นาทีแล้วเนาะ เรายังอยู่ท่านี้นะคะเราจะไม่ไปไหนทั้งสิ้น เราจะวนๆอยู่ท่าแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้สำหรับคนที่ เบาๆพอนะคะ ยกนะคะยกขึ้นแล้วก็ลง ยกแล้วก็ลง แบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย หรือถ้าพวกเราสามารถ ยืดอย่างนี้ได้ก็ยืดได้เลยนะ แต่วันนี้จะทำแบบท่าเบาๆนะคะให้กับคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยนะ เริ่มค่ะ1ชูแขนไว้ก็ได้2 3 4 5 6 7 8 9 10อีก10เลยค่ะ2 3 4ตรงนี้นะคะขึ้น5 6เอวนะคะ7ห่วงยางนะคะ8 9 10โอเค แค่นี้ก็ หายใจหอบๆนิดนึงค่ะ ในวันขี้เกียจนะคะ ในวันที่ไม่มีเวลาเยอะนะคะ เหมือนเดิมนะคะวาง เราอาจจะวางเท้า ลักษณะนี้ลงไปก็ได้นะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวก่อน ไหล่กับ ข้อศอกต้องให้เสมอกันนะไม่งั้นนะมันไม่มีความรับน้ำหนักไงกระดูกหน้าอกนะคะให้ กระดูกสันหลังให้เป็นเส้นตรงไม่งอแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้นะ1 2 3เขมวหน้าท้องไว้นะคะยกฝีเย็บ4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20สลัดมือ20 นาทีเข้าไปแล้วพวกเรา21 นาทีไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ้าวงั้นวันนี้ยืดขาต่อนะเอาเบาๆนะคะกางขาออกมาเลยนะคะให้เรานั่งเนี่ยให้มีความรู้สึกว่าเรานั่งบนกระดูกก้นของเรานะคะกางขาเท่าที่เราทำได้นะถ้าบางคนแบบ ขาได้เท่านี้ก็เท่านี้นะคะ มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเราก็อยู่แบบนี้นะคะแต่ถ้าใครกางได้มากก็เพิ่มขึ้นมานะคะ พยายามให้ ขาของเราเนี่ยกล้ามเนื้อของเราไม่แบะออกไปลักษณะนี้นะคะให้กลับเข้ามานะเขมวหน้าท้องยกฝีเย็บนะคะเราจะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ให้ขาตึงให้มันหายตึงนะคะไอ้นี่มันช่วยเรื่องหลังเรื่องขาหลังของเรานะ อยู่เนาะหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ให้เรารู้สึกมีความตึงที่ขาของเราเลยใครจะก้มได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะฟังร่างกายของเราเนาะ อีก5ลมหายใจเนาะ1 2 3 4 5หายใจเข้านะคะเดินขึ้นมา ยืดกลับมาข้างหลังหน่อยเนาะข้างๆหน่อยเนาะหายใจออกนะคะเราจะอยู่ท่าไหนท่านั้นนะคะแขม่วหน้าท้องนะ1ให้เปิดสีข้างของเรานะคะขึ้นไปบนฟ้าเลย2 3 4 5บิดตัว1 2 3 4 5ย้ายมาข้างซ้ายค่ะ แตะเลยยืดนะคะยืดสีข้างของเราให้เปิดเลยค่ะ1 2 3 4 5นะคะบิดตัว1 2 3 4 5หายใจเอาอยู่ตรงนี้เนาะถ้าใครทำได้นะคะ1 2ให้ดันเท้าของเราออกเลยนะคะเอามือตรงเลยนะคะมือยืดตรงแล้วก็ดันให้หัวไหล่ของเราชิดพื้นถ้าเราทำได้นะคะ2 3เอาคางแตะพื้นเลยนะคะ4 5ค่ะหายใจเข้า หายใจออก24 นาทีแล้วไม่นานใช่ไหมคะพวกเรา วันนี้จัดให้คนเริ่มต้นที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยหรือว่า <laughs> คนแบบ ต้องไปทำงานต่อวันเบาๆวันขี้เกียจวันเบาๆยืดเบาๆนะคะเนี่ยแค่นี้มันก็24 นาทีแล้วใช้เวลาระยะเวลาไม่นานใช่ไหมคะแล้วพอเราทำแบบนี้เราคุมเรื่องการอาหารการกินเข้าไปมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยใช่ไหมคะทุกคนขอเป็นกำลังใจให้กับพวกเราที่ต้องการลดน้ำหนักทุกๆคนนะคะลดน้ำหนักไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะง่ายมากๆถ้าพวกเรา ทำมาเลยไม่ต้องคิดนะคะใครที่ดูอยู่ <laughs> รู้ว่ามีใครดูอยู่ เพื่อนๆกันทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆกันน้องๆที่น่ารัก <laughs> ก็คือเพื่อนๆแล้วก็ รุ่นพี่แล้วก็น้องๆคือในเพจนี้ส่วนใหญ่เราจะรู้จักกันเนาะก็ <laughs> ดูแล้วก็ทำเลยนะคะทำอย่างวันนี้คือทำไปเลยก็ได้หรือว่าจะฝึกโยคะอย่างเมื่อวานก็ได้นะคะทำแบบเบาๆชิวๆนะขอให้เริ่มนะคะสักวันละเนี่ย25นาทีเบาๆไม่ยากเลยนะคะโอเคงั้นวันนี้ก็ขอให้ดูแลตัวเองนะคะเดี๋ยวต้องไปสะสางงานที่ร้านต่อนะคะแล้วก็ มีเพื่อนถามมาว่า ช่วงระยะเวลาแบบนี้ แล้วเราก็ทำธุรกิจนวดเนาะปีนี้เข้ามาปีที่10ใช่ไหมคะสถานการณ์แบบนี้ เราอยู่ได้ยังไง เดี๋ยวจะมาเขียน บอกน่าจะเป็นเย็นนี้นะ ว่าเราอะทำยังไง นะคะโอเคงั้นวันนี้ก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย